สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคน คุณครูชื่อคุณครูศิรินันท์ นิยันตังครูสาวนะคะ ประจำห้องสมุดค่ะ วันนี้ครูสาวจะพาเด็กๆมาทำกิจกรรมปั้นดินน้ำมันนะคะ โดยวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆปั้นเป็นเรื่องราวนะคะ เกี่ยวกับบ้านสวยริมสวนค่ะเด็กๆ โดยใช้รูปทรงเลขาคณิตนะคะในการปั้นทำกิจกรรมกันเลยนะคะอ่าคุณครูนะคะ เริ่มแรกนะคะ คุณครูจะปั้นนะคะ งานปั้นบ้านสวยริมสวนใช่ไหมคะ ก่อนอื่นครูจะ อ่านะคะทำสนามหญ้าก่อนนะคะ คุณครูเลือกสีเขียวนะคะนั่นก็คือดินน้ำมันนะคะ เด็กๆอ่าครูเลือกสีเขียวมาแล้วนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ปั้นดินน้ำมันนะคะ แล้วก็คลึงนะคะ เด็กๆอ่าให้เป็นอ่ารูปร่างนะคะ รูปทรงกระบอกยาวๆเลยนะคะ มีลักษณะยาวๆนะคะ ให้เข้ากับ แผ่นที่เราเตรียมไว้นะคะอ่าเห็นไหมคะก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ทำไว้เยอะๆเลยนะคะ เสร็จแล้วเอามาประกบกันนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะ ประกบกับแผ่นรองนะคะ นะคะ แล้วก็เอานิ้วนะคะ กดลงไปนะคะ เพื่อสร้างสนามหญ้านะคะ เด็กๆใจเย็นๆนะคะ ฝึกกล้ามเนื้อมือนะคะ เสร็จแล้วนะคะ รีดลงไปนะคะ ให้แนบชิดกับแผ่นแผ่นกระดานนะคะ เด็กๆค่ะเด็กๆคะเราก็จะปูพื้นหญ้านะคะ ให้เต็มแผ่นรองที่เราเตรียมไว้แล้วใช่ไหมคะว้าวพื้นหญ้าครูเป็นสีเขียว เสร็จแล้วครูจะนำนะคะ ดินน้ำมันนะคะ ถ้าเด็กๆมีเด็กๆเกะออกมาเลยนะคะ รูปทรงสี่เหลี่ยมนะคะ เด็กๆอ่าแล้วเราก็จะมาหักมุมนะคะ อ่าหักมุมตัวบ้านนะคะอ่าได้แล้วใช่ไหมคะ เด็กๆ เสร็จแล้วครูจะทำหลังคานะคะอ่าทำหลังคายังไงเอ่ยคุณครูจะ อ่าเลือกเป็นสีขาวนะคะ แล้วครูก็จะมากลึงนะคะ เด็กๆอ่ากลึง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 ใจเย็นๆนะคะอ่าให้ได้รูปทรง นะคะ กระบอกใช่ไหมเสร็จแล้วกดนิ้วลงไปนะคะ อ่ากดฝ่ามือลงไปเลยต้องใช้แรงนะคะ อ่าฝึกกล้ามเนื้อมือเราไปด้วยใช่ไหมคะก็จะได้เป็นรูปทรง อะไรเอ่ยเห็นไหมคะ อ่า เป็นรูปทรงวงรีหน่อยใช่ไหมคะอ่าครูจะใช้เป็นรูปวงรีนะคะเด็กๆอ่าจะไม่ค่อยกลมนะคะเด็กๆขยายวงออกนะคะเพื่อทำหลังคาบ้านค่ะ อ่าเราได้มาแล้วนะคะเด็กๆเสร็จแล้วนะคะ คุณครู จะนำหลังคาบ้านนะคะ มาต่อเติมในตัวบ้านนะคะเด็กๆอ่ะ อ่ะครูเตรียมไว้แล้ว วางประกบลงไปเลยนะคะเด็กๆเสร็จแล้วอ่ากดหลังคาบ้านลงมานิดนึงว้าวได้บ้านแล้วใช่ไหมคะเด็กๆอ่า ได้มาหนึ่งหลังแล้วนะคะ คาบ้านนะคะเด็กๆอ่า เราก็ดินน้ำมันนะคะ มาคลึงแบบนี้ก่อนนะ ว้าวเราได้เส้นขนาดนี้แล้วนะ เสร็จแล้วเราเอามาวางบนหลังคาบ้านนะคะประกบหน่อยอ่านะคะให้แนบชิดว้าวได้แล้วนะตกแต่งหลังคาบ้านนะคะเสร็จแล้วคุณครูนะคะนำเส้นสีเขียวแบบนี้มาคลึงอีกอ่าคลึงให้เป็นสีเขียวแบบนี้อีกนะคะ อ่าจัดนะคะ จัดขึ้นจัดลงหน่อยนะคะอ่าสลับขึ้นสลับลงนะคะคล้ายๆตัวหนอนเลยเห็นไหมคะแล้วเราก็จะเอามาแต่งบนหลังคาบ้านนะคะเป็นหลังคาบ้านว้าวสวยงามทำไว้เยอะๆเลยนะคะเด็กๆอ่าครูสาวนะทำไว้แล้วเห็นไหมคะ อ่าครูสาวก็เอามาแต่งเห็นไหมคะเด็กๆอ่าสีเขียวอ่าสีเขียวข้างบนเหมือนกันดีกว่าด้านนี้ใช่ไหมคะ อ่ะสีชมพูครูสาวสลับสีชมพูสักหน่อยนะ สีแดงว้าวครูสาวได้หลังคาบ้านแล้วค่ะเด็กๆเสร็จแล้วครูสาวจะทำประตูบ้านนะคะโดยใช้ดินน้ำมันนะคะอ่าเด็กๆเอามาทำกลมแบบนี้ก่อนนะคะ อ่านะคะเราก็คลึงหน่อยนะคะประตูบ้านเป็น สี่เหลี่ยมใช่ไหมคะอ้าวอ้าวเห็นไหมคะคุณครูสาวนี่ทำทั้งสี่ด้านเลยหนึ่งด้านที่หนึ่งสองสามสี่ว้าวเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมเลยใช่ไหมคะเป็นประตูบ้านนะคะเสร็จแล้วครูสาวก็จะทำนะคะ อ้าวอะไรคะ เออที่เปิดประตูบ้านเอาประกบลงไปว้าวเราได้ประตูบ้านแล้วใช่ไหมคะเด็กๆเราก็นำประตูบ้านของเราเนี้ย มาติดไว้ตรงกลางนี้เลยเนี่ยประตูบ้านเห็นไหมคะ เห็นไหมคะอ่า โอเค เสร็จแล้วนะคะคุณครูสาวนะคะจะทำฐานรองบ้านนะคะเด็กๆนำดินน้ำมันนะคะ แบบนี้นะ มาคลึงก่อน อ่าเรามาทำฐานรองบ้านนะคะ อ่ะ นะคะให้มีแบบนี้นะคะ ขนาดเท่ากันเลยทำไว้เยอะๆเลยนะคะเด็กๆเสร็จแล้วก็ปั้นกลมๆนะคะเด็กๆเพื่อทำฐานรองบ้าน เอามือกดลงไปนะคะให้มีลักษณะกลมๆนะคะเพื่อทำฐานบ้านนะคะอ่านี่คะ ว้าวโอ้ครูสาวทำไว้เยอะมากเลยเอาพอได้เยอะๆแล้วเราเอามาตกแต่งนะคะอ่าสาวมุมนี้ อ้าวเรียงเลย อ่านะคะครูสาวทำไว้เยอะมากเลยนะคะ อ่า ชิ้นงานนะคะใจเย็นๆนะคะเด็ก สาม สี่ ห้าอ่า แล้วแต่เด็กๆนะคะจะจินตนาการว่าเด็กๆจะเอาฐานบ้านกี่แถว อ่ะครูสาวจะเอาสักห้าแถว อ่า สาม สี่ ห้าใช่ไหมคะแล้วครูสาวก็จะเอาบ้านเนี่ย ตั้งลงนะคะเห็นไหมคะว้าวครูสาวได้บ้านแล้วเห็นไหมคะบ้านหลังที่หนึ่งนะคะ อ่ะต่อไปบ้านหลังที่สองนะคะครูสาวก็จะทำเหมือนเดิม อ่ะ ใช่ไหมคะ แล้วก็ทำหลังคาบ้านเห็นไหมคะ ให้เป็นรูปทรงเหมือนเดิมแล้วก็กด ว้าว เห็นไหมคะ อ่ะ ทำประตูครูสาวทำประตูไว้แล้วครูสาวสอนทำประตูไปแล้วเมื่อกี้นี้ใช่ไหมคะอ้าวสี่เหลี่ยมกับวงกลมเป็นประตูบ้านว้าวเห็นไหมคะได้บ้านหลังที่สองแล้วใช่ไหมคะ อ่ะ เราตกแต่งหลังคาบ้านสักหน่อยนะคะเด็กๆอ่ะเอานี้ก็ได้ที่เราคลึงเนี่ย อ่ะเอาสีชมพูที่คุณครูทำไว้แล้วก็ได้อ่ะ เห็นไหมคะ อ่าตกแต่งบ้านหลังที่สองของเราเห็นไหมคะว้าวเราได้บ้านมาสองหลังแล้วอ่ะเมื่อได้บ้านมาสองหลังแล้วใช่ไหมคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาทำแม่น้ำนะคะเด็กๆแม่น้ำนะคะเราจะเอานิ้วกรีดอ้าวกรีดลอกออกเลย อ้าวจะให้แม่น้ำของเราโค้งไปทางไหนเอ่ย อ้าวมาบ้านเราต้องมีน้ำด้วยอ่าเห็นไหมคะอ้าวลากออกเลย ว้าวเสร็จแล้วนะคะครูสาวจะนำดินน้ำมันสีฟ้านะคะมาปูเป็นแม่น้ำอ่า มันแบนๆนะคะแล้วกลิ้วกรีดนะคะเพื่อฝึกกล้ามเนื้อมือ ว้าว ลงน้ำเลยน้ำไหลผ่านบ้านไปแล้วนะคะ ว้าวเห็นไหมคะ อืม ฝึกให้เด็กมีจินตนาการนะคะในการสร้างสรรค์ผลงานด้วยเรื่องเป็นเรื่องราวนะคะเด็กๆเราปั้นเป็นชิ้นเป็นอันแล้วเราก็ต้องปั้นเป็นเรื่องราวได้ด้วยใช่ไหมคะ ว้าวน้ำกำลังไหลผ่านว้าวสวยมากเห็นไหมคะเด็กๆก็ได้แม่น้ำนะคะ แล้วเด็กๆก็ครูก็จะนำดินน้ำมันนะคะเห็นไหมคะ อ่ะที่คลึงเป็นเส้นอย่างนี้นะคะ ยาวๆแบบนี้นะ อ่ะมาทำเป็นก้อนหินนะคะอ่ะนะคะ อ่ะคลึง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 ให้กลมๆนะคะเด็กๆเห็นไหมคะอ่ะครูสาวคลึงให้ดูก็ได้อ่ะอยากได้กลมแค่ไหนเอาให้ขนาดเท่ากันนะคะเด็กๆอ่ะ คลึงเลยเป็นก้อนหินนะคะทำไว้เยอะๆเลยนะคะเด็กๆโอ้ยครูสาวทำไว้เยอะมากเลยอ่ะครูสาวก็จะเอามาก้อนหินมาวาง อืม เด็กๆอาจจะวางไม่เหมือนครูสาวได้ก็ได้นะคะ อ่ะ ครูสาวก็จะวางก้อนหินละวางวางก้อนหิน อืมเห็นไหมคะใจเย็นๆนะคะเวลาทำงานศิลปะนะคะ ว้าว สวยมากเลยครูสาววางเห็นไหม อ่าเวลาวางนับไปด้วยก็ได้ก้อนที่หนึ่งสอง สามสี่อ่าด้านล่างห้า หก เจ็ด แปดเก้า สิบว้าวทำสะพานนะคะเด็กๆอ่า กดดินน้ำมันเลยนะคะ อ่าให้เป็นรูปทรงกระบอกก่อนเอ้ยทรงกระบอกต้องทำยังไงนะ อ่านะคะ ต้องกะดูว่าเราจะต้องการทรงกระบอกความยาวขนาดไหนนะขนาดนี้ก็พอนะคะเด็กๆเสร็จแล้วกดลงไปนะคะ อ่า ว้าวแล้วเราก็จะได้ออกมานะคะเด็กๆอ่ะ ครูทำไว้ให้ดูแล้วจะได้เร็วนะคะอาจจะได้แบบนี้แล้วนะคะเด็กๆค่ะเราก็ นำนะคะ อ่ะ ปั้นแบบนี้นะคะเด็กๆอ่ะเพื่อทำขอบสะพานนะคะ เอามาประกบนะคะเด็กๆว้าวได้ขอบสะพานแล้วครูทำสองเส้นนะคะ อ่ะ เห็นไหมคะ อ้าวได้ขอบสะพานแล้วค่ะเด็กๆเห็นไหมเสร็จแล้วนำมาประกบตรงแม่น้ำของเรานะเห็นไหมคะ ว้าวสะพานคุณครูของเด็กๆถึงไหนแล้วคะ เด็กๆสีอะไรเอ่ยอ่าเราได้ขอบสะพานแล้วใช่ไหมคะเด็กๆนะคะเพราะว่าชื่อเรื่องของคุณครูสาวคือบ้านสวยริมสวนต้องมีแปลงผักใช่ไหมคะเด็กๆคุณครูก็จะนำน้ำมันสีอะไรคะเนี่ยอ้าวสีน้ำตาลใช่ไหมคะเป็นดินนะคะเพื่อทำแปลงผักนะคะเราก็จะนำมาคลึงก่อนนะคะเป็นรูปทรงกระบอกเหมือนกัน นะคะแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วกดลงไปนะคะให้ได้รูปทรง วงรีนะคะเด็กๆอ่า ก็จะได้มาลักษณะแบบนี้นะคะอ่าคุณครูทำไว้สองชิ้นนะคะคุณครูจะลงแปลงผักนะคะเอาไว้ตรงนี้มุมนี้ดีกว่า อ่า ลงสะพานมาจะได้กินผักเลยจะได้เอาน้ำรดผักเลยนะคะ อ่าเราก็จะได้แปลงผักนะคะเด็กๆคุณครูก็จะนำนะคะดินน้ำมันนะคะที่เด็กๆปั้นเป็นรูปทรงยาวๆแบบนี้นะมาทำแครอทนะคะเอ๊ะเด็กๆค่ะคุณครูเคยสอนเรื่องการปั้นผักไปแล้วใช่ไหมคะ อ่านะคะเราก็จะ มาอย่างนี้นะคะอ่าเสร็จแล้วนะคะทำให้เป็นรูปสามเหลี่ยมเอ๊ะแครอทมีรูปทรงสามเหลี่ยมใช่ไหมคะเด็กๆอ่าจะได้ลักษณะแบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราจะทำใบนะคะเด็กๆอ่าทำเป็นรูปตัวหนอนแบบนี้นะ อ่ะ เอ๊ะใบไม้ครูเคยสอนไปแล้วอ่ะยอดแครอทนะคะเล็กๆนะ อ่ะแล้วก็นำมาประกบอ้าว ตรงนี้เห็นไหมคะเอาใส่สองใส่ใส่สักสองยอดก็ได้ นะคะใบแครอทข้างบน ว้าวเห็นไหมคะเราก็จะได้แครอทนะคะที่เป็นรูปทรงสามเหลี่ยมเห็นไหมคะตรงนี้ อ่ะยอดก็จะมีรูปทรงรีเห็นไหมคะเป็นใบ อ่ะมาไว้แปลงผักแปลงที่หนึ่ง อ้าวครูสาวทำแครอทไว้อย่างเยอะเลยครูสาวก็เอามาวาง อ่ะ วางให้ได้ศิลปะ อ่าเด็กๆอยากวางตรงไหนก็วางเลยนะคะลองจับดูวางยังไงถึงจะสวยงามนะคะ อ่าเราได้แล้วนะคะเด็กๆอ่ะ สวยงามมากเลยเห็นไหมคะ อ่ะแล้วครูจะทำอันนี้เขาเรียกว่าอะไรเอ่ยคะเด็กๆอ่ารูปทรงสามเหลี่ยมเหมือนกันนะคะเห็นไหมคะ เขาเรียกว่าหัวไชเท้าใช่ไหมคะอ่าง่ายมากทำยังไงทำเหมือนแครอทเลยค่ะเด็กๆนำดินน้ำมันนะคะมาคลึงนะคะอ่าสาวคลึงก่อนนะ อ่ะคลึงเหมือนกัน อ่าได้ลักษณะแบบนี้แล้วใช่ไหมคะเด็กๆอ่ะตัดให้ชิ้นเท่ากันก่อน นะคะแล้วก็ทำให้เป็นรูปสามเหลี่ยม อ่านะคะบิดปลายนิดนึงนะคะ อ่ะ ทำฐานนะคะเพื่อใส่ใบ อ้าวเป็นรูปทรงสามเหลี่ยมแล้วเด็กๆเห็นไหมคะ อ่า อ้าวเสร็จแล้วก็จะใส่ใบนะคะเราก็ใส่ใบ อ่าใส่ใบแล้วก็จะได้ลักษณะแบบนี้ใช่ไหมคะเด็กๆเอามาใส่แปลงผักแปลงที่สอง เรียงยังไงนะถึงจะเรียงสวย อ่า บ้านเราปลูกหัวไชเท้ากับแครอทใช่ไหมคะเด็กๆอ่า ได้แล้ว ว้าวเห็นไหมคะ อ่ะ สวยงามมากเลยเห็นไหมคะ อ่าตกแต่งหน่อยนะคะ ตกแต่งให้สวยงามนะคะ บ้านสวยริมสวนต้องมีต้นไม้อ่ะเริ่มแรกนะคะเราดำดินน้ำมันนะคะมาคลึงนะคะ อ่ะมาคลึงให้เป็นรูปทรงกระบอกนะคะเด็กๆนะ เสร็จแล้วทำฐานข้างบนข้างล่างให้เท่ากันครูสาวทำไว้สองชิ้นแบบนี้นะคะเห็นไหม อ่านะคะคลึงให้เป็นรูปทรงกระบอกเท่าๆกันนะคะอ่ามีความยาวเท่ากันเสร็จแล้วครูสาวจะนำนะคะ อ่าลำต้นของต้นไม้นะมาพันรอบเห็นไหมคะเพื่อให้ต้นไม้สามารถตั้งได้นะคะเด็กๆนะคะ โอ้สวยงามมากเลยครูสาวก็จะทำฐานข้างล่างนะคะให้เท่ากันนะคะ เสร็จแล้วเด็กๆนะคะทำมุมนะคะให้เป็นฐานนะคะสี่ฐานนะคะเพื่อให้ต้นไม้ตั้งได้นะคะเด็กๆอ่าเราได้ลำต้นไม้มาแล้วเห็นไหมคะว้าวเห็นไหมคะ อ่ะคุณสาวทำไว้สองต้นนะคะ อ่ะคุณสาวเอามาตั้งไว้ตรงนี้อ่ะตรงนี้ดีกว่ามุมนี้ดีกว่าอ่า เด็กๆคะครูสาวเคยสอนเรื่องทำใบไม้แล้วใช่ไหมคะ จำได้ไหมอ่ะเดี๋ยวครูสาวทวนให้นะคะ อ่ะเราคลึงนะคะ คลึงให้มีลักษณะแบบนี้ใช่ไหมเราก็ทำให้เท่ากันนะคะ อ่า เสร็จแล้วเรา กรีดใบนะคะขยายใบออกนะเราคุณครูสอนไปแล้วนะคะคลิปที่แล้วว้าวเราได้ใบไม้แล้วใช่ไหมคะอ่าเราก็ทำไว้เยอะๆเลยนะคะครูสาวทำไว้อย่างเยอะเลยเห็นไหมคะเด็กๆเสร็จแล้วเราก็เอาใบไม้นะคะมาประกบบนต้นไม้อ่า ประกบตามจินตนาการของเด็กๆเลยค่ะอ่า ว้าวคุณครูได้ใบไม้เต็มเลยเราก็ทำใบเล็กด้วยนะคะเด็กๆนะคะ ถ้าเราอยากได้ใบใหญ่เราก็ใช้ดินน้ำมันนะคะเยอะๆแต่ถ้าได้ใบเล็กเราก็ใช้ดินน้ำมันเพียงเล็กน้อยนะคะเด็กๆอ่ะเราก็จะได้ ต้นไม้ค่ะเด็กๆอ่ะของเด็กๆถึงไหนแล้วคะ สวยกว่าคุณสาวแน่เลย ค่ะ กุหลาบนะคะเห็นไหมสัปดาห์ที่แล้วเราทำดอกกุหลาบไปแล้วนะคะแต่คุณครูมีวิธีที่ทำง่ายกว่านี้อีกนะคะอ่ะมาเลยมาทำกันเลยอ่ะหยิบดินน้ำมันมาสีแดงนะคะเสร็จแล้วคลึงนะคะเด็กๆมาเลยมาเลยมาเลย อ่ะ ให้เป็นเส้นสีแดงแบบนี้นะคะเส้นยาวๆเลยเสร็จแล้วเอานิ้วกดลงไปค่ะเด็กๆค่ะ เอานิ้วกดลงไปนะคะ อ่ะเสร็จแล้วพันนะคะเด็กๆใจเย็นๆทำอะไรใจเย็นๆนะคะ อ่า ดอกกุหลาบของเด็กๆเป็นไงบ้างเนาะ ของครูสาวได้แล้วนะคะ ว้าวเด็กๆเห็นไหมคะสวยงามมากเลยอ่ะอ่ะเอานิ้วกดที่ฐานหน่อยนะคะเด็กๆนะ อ่ะได้มาแล้วนะคะใจเย็นๆนะ อ่ะงานศิลปะต้องใช้ความใจเย็นนะคะเด็กๆอ่ะ ว้าวเราได้แล้วใช่ไหมคะอ่าคุณสาวได้มาสามดอกอ่ะจำการทำใบได้แล้วใช่ไหมคะอ่ะเราก็แค่คลึงให้เป็นเส้นยาวๆนะคะจัดทรงให้เป็นรูปตัวหนอนใช่ไหม อ่ะกดนิดนึงนะคะขยายใบออกอ่า ว้าวครูได้ใบกุหลาบแล้วอ่ะเด็กๆก็เอามาประกบกับดอกกุหลาบนะคะเพื่อทำสวนดอกไม้บ้านสวยริมสวน อ่ะเมื่อเราได้ดอกไม้มาเราก็เอามาประดับที่สวนของเรานะคะเด็กๆกดฐานลงไปนะคะจัดทรงให้สวยงามนะคะเด็กๆว้าวคุณครูได้มาสามดอก เติมใบเยอะๆหน่อยเนาะ อ่ะ ครูทำใบอีกรอบนึง อ่า ว้าวเติมใบหน่อยนะสวนกุหลาบของเราเห็นไหมคะเด็กๆสวยงามมากเลย อ่ะ เติมต้นหญ้าหน่อยนะคะเวลาทำต้นหญ้าทำยังไงรู้ไหมทำเหมือนคล้ายใบไม้นะคะเอากดลงไปให้เป็นรูปวงรีนะคะเด็กๆอ่ะอันนี้คือใบหญ้านะคะ อ่ะ ว้าวทำใบหญ้ากันเถอะด้วยรูปทรงรีเอามาประกบกัน อ่ะ ปลูกต้นหญ้าตรงไหนบ้างเอาปลูกต้นหญ้าตรงนี้บ้างอ่า ค่ะ ใจเย็นนะคะเด็กๆของเด็กๆนะคะสามารถสร้างสรรค์ผลงานนะคะอาจจะทำเป็นต้นไม้ชนิดต่างๆก็ได้นะคะที่คุณครูเคยสอนมานะคะเกี่ยวกับผลไม้เด็กๆก็สามารถทำเป็น ต้นมังคุดก็ได้นะคะสัปดาห์ที่แล้วนู้นนะคะคุณครูสอนปั้นลูกมังคุดใช่ไหม อ่าเอามาตกแต่งได้ ว้าวคุณ เราก็จะได้บ้านสวยริมสวนนะคะที่เป็นเรื่องราวนะคะที่เราปั้นขึ้นมานะคะเด็กๆค่ะอัดคลิปถ่ายรูปให้ครูสาวชมผลงานในจินตนาการสร้างสรรค์ที่เป็นเรื่องราวของเด็กๆว่าเด็กๆสามารถปั้นนะคะตามจินตนาการเด็กๆเป็นเรื่องราวได้บ้างไหมนะคะสำหรับวันนี้ครูสาวขอให้เด็กๆเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่สวัสดีค่ะ